สิทธิของคนพิการ 10 ข้อ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พ.ศ. 2550 สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาสิทธิของผู้พิการนะครับที่กฎหมายเนี่ยเขา ให้สามารถ ให้คนพิการเข้าถึงใน 10 เรื่องนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า 10 สิทธิของคนพิการตามพระราชบัญญัตินี้เนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ ในมาตรา 20 นะครับกำหนดว่าคนพิการเนี่ยมีสิทธิ์จะเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้จากสิ่งอำนวยความสะดวกอันเป็นสาธารณะ นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกรวมถึงสวัสดิการและความช่วยเหลืออื่นๆจากรัฐนะครับ คนพิการในที่นี้หมายถึงว่าท่านจะต้องเป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับ ทีนี้ ใน เรื่องที่1นะครับก็คือ ผู้พิการมีสิทธิ์ที่จะได้รับบริการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยกระบวนการทางการแพทย์และค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลค่าอุปกรณ์ค่าเครื่องช่วยความพิการและสื่อส่งเสริมพัฒนาการเพื่อปรับสภาพทางร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมพฤติกรรมสติปัญญาการเรียนรู้หรือเสริมสร้างสมรรถภาพให้ดีขึ้นตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนด วงเล็บ 2 มีสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติหรือแผนการศึกษาแห่งชาติตามความเหมาะสม ในสถานศึกษาเฉพาะหรือในสถานศึกษาทั่วไปหรือการศึกษาทางเลือกหรือการศึกษานอกระบบโดยให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสำหรับคนพิการเนี่ยให้ได้ ให้การสนับสนุนตามความเหมาะสมนะครับ และต่อมานะครับในข้อ 3 สิทธิที่จะได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านอาชีพการให้บริการที่มีมาตรฐานการคุ้มครองแรงงานมาตรการเพื่อการมีงานทำตลอดจนได้รับการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระและบริการสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกเทคโนโลยีหรือความช่วยเหลืออื่นใดเพื่อการทำงานและประกอบอาชีพของคนพิการตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานประกาศกำหนด ข้อ 4 สิทธิที่จะได้รับการยอมรับและมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม เศรษฐกิจและการเมืองอย่างเต็มที่และก็มีประสิทธิภาพบนพื้นฐานแห่งความเท่าเทียมกับบุคคลทั่วไปตลอดจนได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการต่างๆที่จำเป็นสำหรับคนพิการ วงเล็บ 5 การช่วยเหลือให้เข้าถึงนโยบายแผนงานโครงการกิจกรรมการพัฒนาและบริหาร และบริการอันเป็นสาธารณะ ผลิตภัณฑ์ที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต การช่วยเหลือทางกฎหมาย และการจัดหาทนายความว่าต่างแก้คดีให้เป็นไปตามระเบียบที่คณะกรรมการกำหนด วงเล็บ 6 ข้อมูลข่าวสาร การสื่อสาร บริการโทรคมนาคม เทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อการสื่อสารสำหรับคนพิการทุกประเภท ตลอดจนบริการสื่อสาธารณะจากหน่วยงานของรัฐ หรือเอกชนที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากรัฐ ตามหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารกำหนดในกฎกระทรวง 7. บริการล่ามภาษามือตามระเบียบที่คณะกรรมการกำหนด 8. สิทธิ์ที่จะนำสัตว์นำทาง เครื่องมือหรืออุปกรณ์นำทาง หรือเครื่องช่วยความพิการใดๆติดตัวไปในยานพาหนะ หรือสถานที่ใดๆ เพื่อประโยชน์ในการเดินทาง และการได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกอันเป็นสาธารณะ โดยได้รับการยกเว้นค่าบริการ ค่าธรรมเนียม และค่าเช่า เพิ่มเติมสำหรับสัตว์ เครื่องมือ อุปกรณ์ หรือเครื่องช่วยความพิการดังกล่าวนะครับ 9. สิทธิ์ที่จะได้รับการจัดสวัสดิการเบี้ยความพิการ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการกำหนดในระเบียบ 10. การปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย การมีผู้ช่วยคนพิการ หรือการจัดให้มีสวัสดิการอื่นตามหลักเกณฑ์ วิธีการที่คณะกรรมการกำหนดในระเบียบนะครับ นี่คือ 10 เรื่อง 10 สิทธิ์ที่ผู้พิการมีสิทธิ์จะได้รับนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ผู้ช่วยคนพิการ ก็ให้มีสิทธิ์จะได้รับการลดหย่อนหรือการยกเว้นค่าบริการ ค่าธรรมเนียม ตามระเบียบที่คณะกรรมการกำหนด แล้วก็คนพิการที่ไม่มีผู้ดูแลคนพิการก็มีสิทธิ์ที่ได้รับการจัดสวัสดิการด้านที่อยู่อาศัย การเลี้ยงดูจากหน่วยงานของรัฐ ในกรณีที่มีสถานสงเคราะห์เอกชนจัดที่อยู่อาศัยและสวัสดิการให้แล้ว รัฐจะต้องจัดเงินอุดหนุนให้แก่สถานสงเคราะห์เอกชนนั้น ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการกำหนดด้วยนะครับ ผู้ดูแลคนพิการมีสิทธิ์จะได้รับบริการให้คำปรึกษาแนะนำ ฝึกอบรมทักษะ การเลี้ยงดู การจัดการศึกษา การส่งเสริมอาชีพ และการมีงานทำ ตลอดจนความช่วยเหลืออื่นใด เพื่อให้พึ่งตนเองได้ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการกำหนดในระเบียบ คนพิการและผู้ดูแลคนพิการมีสิทธิ์ได้รับการลดหย่อนภาษี หรือยกเว้นภาษีตามที่กฎหมายกำหนด องค์กรเอกชนที่จัดให้คนพิการได้รับสิทธิประโยชน์ตามมาตรานี้ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการลดหย่อนภาษี หรือยกเว้นภาษีเป็นร้อยละของจำนวนเงินค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับ